สวัสดีครับวันนี้มาพบกันเช่นเคยครับกับรายการเรือดีเรือดังครับผม วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูเรือ ที่วัดตะเคียนเลื่อนครับผมจังหวัดนครสวรรค์ครับผมนี่เป็น แม่น้ำเจ้าพระยา นะครับผมแถวปากน้ำโพเลยนะครับผม ความเรือที่วัดนี้ก็เยอะพอสมควรเยอะเยอะมากๆเลยครับผม เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูเรือ ที่วัดตะเคียนเลื่อนครับผม มีของขายเต็มเลยครับ นี่ก็มี เด็กน้อยสาวสวยๆเพียบเลยครับ โอ้เป็นวัดใหญ่มากครับผม พื้นที่ใช้สอยเยอะมาก นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาดูเรือครับผม นี่ผมโอ้โหเรือเยอะมากเลยครับผม ก็ไล่ไปตั้งแต่ลำแรกเลยนะครับผม จมื่นวัยวรนาถนะครับผมจมื่นวัยวรนาถครับผมลำนี้ลำแรกเลย อยู่ในสลีเรือ นี่ช่างอะไรครับผมใครตอบได้ช่วยตอบเลยครับผม อยู่ในสลีเรือครับผม โอ้โหมีเรือ10คน ใช่เรือ10ฝีพายใช่ไหมครับเนี่ย ขวัญใจสาวเมืองนนท์ นี่ก็ขวัญใจสาวเมืองนนท์นะครับผม มีเรือ10ฝีพาย10ฝีพายหรือ7ฝีพายอันเนี้ย4ลำนะครับผม นี่ก็มานี่ก็เป็นเรือโบราณนะครับ เก็บไว้โอ้โหข้างในจะมีถ้วยรางวัลด้วยตู้ใส่ถ้วยรางวัลนะครับตรงนี้ โอเคครับ นี่น่าจะเป็นเรือไม่รู้ ว่าชื่อเรืออะไรครับผมเดี๋ยวดูไปเลยครับ ที่นี่เรือยาวเยอะมากเลยครับผมไม้ก็มี นี่ครับ แม่พิกุลทองแม่ปรางทอง ครับนี่ ขุนศรีอินทราทิพย์นะครับผมเรือลำนี้ โอ้ยย้อนแสงนิดนึง นี่ครับผม ขุนศรีอินทราทิพย์ อีกลำก็จะเป็นเรือขุนแผนครับผม ขุนแผน แล้วอีกลำฝั่งโน้นครับ ไม่มีชื่อเรือ เยอะมากครับผมนี่ก็จะเป็นเรือ สิบฝีพายครับ นี่ครับผมทำใหม่ มีเรือโบราณครับผมวันทอง <coughs> เรือวันทองครับผม ส่วนลำนี้ไม่รู้ว่าเรือ อะไรครับ กำลังทำใหม่ครับผม แต่ว่าน่าจะ ชะลอไว้ก่อนหรือเปล่าครับฝุ่นเขอะเลย น่าจะทำเสาใหม่ครับผม ลำนี้ใครรู้ช่วยบอกเลยนะครับผม บางมากเลยครับผม ดู โอเคโอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างใน เรือเยอะมากเลยครับ ที่นี่ก็มีเรือด้วยนะครับผม เรือยาวมาเยอะมากเลยครับ ลำนี้คุณแผน นี่เป็นเรือยาวโบราณครับผม นี่ครับวัดตะเคียนเลื่อนครับขุนแผน เอ้ย ขุนศรีอินทราทิพย์ครับผม พ่อขุนศรีอินทราทิพย์นะครับ ส่วนลำนี้วันทองนะครับผม นี่ครับเรือกำลังทำใหม่ครับ ถึงนะครับ หมื่นไวยวรนาถ นี่ครับผม เรือเยอะมากเลยครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมให้ดู เรือช่างสงวนครับขุนศรีอินทราทิพย์ เรือเยอะมากครับผม ทีมเรือวัดตะเคียนเลื่อนศิษย์หลวงพ่อชอุ่ม ผมเข้าไปไม่ได้ครับผมเต็มหมดเลยว่าจะเข้าไปถ่ายรูป ไอ้ถ้วยรางวัลดูครับผม <coughs> นี่ครับผมโรงเก็บเรือครับผม มีเยอะมากเหมือนกันครับวัดนี้ นี่ครับผม ก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมกดติดตามช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม จะไปวัดไหนก็จะไป ดูเรือวัดไหนเดี๋ยว ก็ รอติดตามกันนะผม ถ้าผมมีโอกาสได้มาที่ไหนที่แต่ละจังหวัดเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูครับผมว่า เรือแต่ละจังหวัดมีที่ไหนกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม เทศบาลนครนนท์ นี่ครับวัดนี้ไหม นี่ครับถ้วยรางวัลครับผม เพียบเลยเต็มตู้เลยครับ2ตู้ เดี๋ยวจะให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ1ประจำปีไหนเนี่ย ปี57ท่าน้ำนนท์ครับผม อันดับ3ตำบลแม่ลาครับผม30ฝีพาย รองชนะเลิศอันดับ2 30ฝีพาย เพียบครับผมข้างล่างก็มีครับนี่ครับ เยอะมากเลยครับถ้วยรางวัลครับผมจะมาเก็บไว้ที่โรงเก็บเรือนะครับผม นี่ก็เรือครับเรือหาปลาเรือโบราณเรือใช้แข่งนะครับน่าจะเป็นอย่างนั้น มันก็จะมีต้นตะเคียนเจ้าแม่ตะเคียนปาง ด้วยนะครับผม โอเคครับผม <coughs> ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมกับ ในวัดนี้นะครับผมก็มีเรืออะไรก็ ถ้าอาจจะไม่ถูกใจถ่ายเร็วหรือถ่ายไม่ดีก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ผมก็จะพยายามปรับปรุงตัวครับผม ก็ถ่ายรวบๆครับเพราะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ ก็คือรีบไปรีบมารีบกลับอะไรประมาณนี้ครับผม นี่น่าจะเป็นท้องเรือเรือบางมากเลย โอเคครับฝากติดตามช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ